และเราก็ยังมีอีกหลากหลายท่านนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกิจกรรมของเราในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านพัฒนาการจังหวัดสมุทรปราการคุณสุการดาแสงวงศ์ขอเสียงปรบมือครับ ท่านต่อไปครับที่มาร่วมเป็นส่วน
การที่แม่น้ำเจ้าพระยา และก็ลำคลองต่างๆไหลผ่านเนี่ยก็ได้นำพาเอาแร่ธาตุมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากมะม่วง
นะครับ แต่ จริงๆแล้วเรามีสิ่งที่ดี พอสมควรถือว่าดีมากของจังหวัดสมุทรปราการชนิดหนึ่งคือคือมะม่วงน้ำดอกไม้
ครับ
นะครับต้องการเผยแพร่ต้องการประชาสัมพันธ์ ต้องการให้ ผู้บริโภคเนี่ย มาเจอกับผู้ผลิต
จริงแล้วก็ต้องทำท่าอร่อยกล้องครับผมขอภาพเคลื่อนไหวนะครับอืมโอ้ถ้าจะอร่อยจริงครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับท่านครับยกนิ้วให้ไหมครับ เนื้อนุ่ม กระ หวาน เปลือกบาง เม็ดลีบการันตีความอร่อยขอยกเยี่ยมให้กับกล้องของเราหน่อยครับท่านครับนี่นะครับเรามีการผ่านถ่ายภาพเคลื่อนไหว โอเค